ข้อความถึงคุณในตอนนี้ ใครที่รู้ตัวว่า คุณช้ามากๆ ช้าเหลือเกิน ช้ามานาน และยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง กับเส้นทางที่เรียกว่า เส้นทางที่ใช่ในชีวิต ถ้าคุณได้ยินข้อความนี้ ขอให้รู้ว่ามันยังไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือความรัก จงเดินหน้าไปตามความรู้สึกอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เพราะนี่ไม่ใช่ช่วงเวลาต้องรีบร้อนอีกต่อไป ถึงแม้ใจของคุณจะร้อนรนมากแค่ไหนก็ตามด้วย มีประโยคหนึ่งของ วอร์เรน บัฟเฟตต์ที่พูดเอาไว้ว่า If you cannot control your emotions, you cannot control your money. ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ของคุณไม่ได้ คุณก็ไม่สามารถจะควบคุมการเงินของคุณได้ แต่แน่นอนมันรวมถึงเรื่องอื่นๆในชีวิตของคุณด้วย ถ้าคุณทำอะไรไม่ได้มากในตอนนี้ ให้คุณเริ่มจากการหันมาจัดการอารมณ์ของตัวเองให้ได้ก่อน เพราะเมื่อคุณทำสิ่งนี้ได้ คุณจะเริ่มเห็นว่าทุกปัญหาก็จะเริ่มจัดการได้ คุณไม่มีวันไม่เป็นลูกรักของพระเจ้า อย่าโทษว่าโชคชะตาไม่เข้าข้างคุณ แต่จงคิดใหม่เถอะว่า ชีวิตของคุณที่มันไม่ดีขึ้นสักที มันก็เพราะคุณจัดการตัวเองไม่อยู่เท่านั้นเอง เมื่อคุณเริ่มเห็นอย่างนั้น คุณจะเริ่มเข้าใจชีวิตตัวเองใหม่ว่า เมื่อโลกภายในเรียบร้อยดี โลกภายนอกก็แค่ลูกไก่ในกำมือ